ใครชอบทานปลานะคะ ไม่ควรพลาดงานนี้แม่เขามีเทศกาลปลาทูแม่กลองนะคะ
โอ
ช่วงนี้เลย้ค่ะ ในช่วงวันที่
ครับ
8 ถึง 17 ธันวาคมนะคะ
จะไปแม่กลองเนี่ยต้องมีรถนั่งไปนะ
จะไปแม่กลองใช่ไหม เพราะดวนเก้าว่าแล้วใช่ไหม
ด่วน 99 แม่กลอง ลงรักน้องซะจนหมดใจ
โอ้ ไปเถอะค่ะ ไปยังไงก็ได้ไปเรือก็ได้ค่ะ
ครับ
จะไปรถไฟยังได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปทานไอศครีมดีกว่าค่ะ ไอศครีมปลาทู อุ้ยทำได้ด้วยเหรอ ที่บัฟฟาโลคาเฟ่เขาทำได้บัฟฟาโลคาเฟ่นี่ก็คือร้านร้านหนึ่งนะคะ ในพื้นที่สมุทรสงคราม เขาบอกว่าทำไมปลาทู
เขาตั้งชื่อบัฟฟาโลคาเฟ่
ค่ะใช่ใช่เขาบอกว่าทำไมปลาทูจะต้องเป็นของคาวเท่านั้นน่ะ
เออ
ทำไมปลาทูไม่เป็นของหวานเขาก็เลยเอามาทำเป็น
เออ
ไอศครีมปลาทูค่ะ
แล้วเอาเนื้อปลาทูมาทำไหม
ใช่ค่ะ
จริงเหรอเอามันไปด้วยกันได้ด้วยเหรอ
จริงค่ะ แต่เขาใส่นมสดชาไทย ซึ่งเป็นสูตรของเจ้าของร้านเขาจะปั่นในอุณหภูมิที่เหมาะสม
แล้วมีกลิ่นปลาทูโชยมาไหม
แล้วเขาก็ใส่ในพิมพ์ปลาทูนะคะ พิมพ์ปลาทูไปแช่ในช่องใช่ค่ะ
เขามีแม่พิมพ์ของปลาทู
แล้วก็แช่ในช่องฟรีซ1 วัน ก็จะได้เป็นไอศครีมปลาทูออกมานะคะ
เออ อืม
นี่แหละค่ะ ก็ เขาก็บอกว่าอยากจะลองทำเมนูหวานดูบ้าง มันก็เลยได้ออกมาเป็นไอศครีม
อืม
นี่ที่ถือกันอยู่เนี่ยค่ะ เป็นทั้งเข่งเลยนะเป็นปลาทูทั้งเข่งปลาทูก็คือ2 ตัวใช่ไหม
ครับ เออ เออ
นี่ที่ถืออยู่เนี่ยค่ะทานเป็นไอศครีมเลย
ก็กลายเป็นของหวานไปแล้ว
ค่ะเป็นสูตรของเขานะ
ปลาทูไม่ใช่กินกับน้ำพริก
<laughs>
กะปิเท่านั้นแล้ว
เป็นไอศครีมก็ได้
หรือว่าเอาไปทำน้ำพริกไปทำน้ำยาขนมจีนเท่านั้นนะครับ
เท่านั้น ฟังเจ้าของร้านนะคะ
ปลาทูซึ่งเป็นของคาวเป็นอาหารคาวนะครับเราก็มีความคิดที่จะลองทำปลาทูเมนูปลาทูในแบบอื่นๆนะครับ รูปแบบเนี่ยเป็นปลาทูอยู่ในเข่งแต่ว่ามันกลายเป็นไอศครีมแทนนะครับก็จะเป็นกิมมิคที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับ ขั้นตอนการทำก็เหมือนคล้ายๆกับในเรื่องของการทำไอศครีมธรรมดานะครับเราก็ใช้ นมสดนะครับชาไทยซึ่งเป็นสูตรของทางร้านนะครับจากนั้นก็ไปปั่นอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เทเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับจากนั้นในหนึ่งแบบพิมพ์เนี่ยก็ใช้เวลา ฟรีซอยู่ในช่องแข็งเนี่ย1 วันนะครับแล้วก็จะได้ไอศครีม1แท่งออกมานะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมอ้าวอยากชิมก็แวะไปเขามีงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เทศกาลกินปลาทูนะครับ